ใครก็แล้วแต่ที่ไปฉีดวัคฉีดวอซอมา หลังจากนั้นนะ มีปัญหาสุขภาพมาตลอดเลย แพ้แล้วอยากขับพิษมันออกมานะวันนี้ผมมีเคล็ดลับง่ายๆที่คุณหาใช้ได้เลย แล้วมีสมุนไพรตัวหนึ่งสามารถแก้ตรงนี้ได้นั่นคือรางจืดมาดูนี่ คือว่ารางจืดเราจะใช้เฉพาะใบเท่านั้นนะ เอาใบแก่ๆหน่อยสัก5ใบนี้แหละเขาเรียกว่ารางจืดนะ ราชาแห่งการถอนพิษทั้งปวงนะพิษสำแดงเดชทั้งหมดต้องให้รางจืดถอนเท่านั้นรับรองทะลวงออกมาเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการต้มการดื่มกันทุกคน เมื่อเราได้ใบรางจืดมาแล้วนะ ให้ทำความสะอาดหน่อยนะ ใช้ประมาณ 5-7 ใบเราใช้ใบนะ แล้วก็ต้มกับน้ำ1 ลิตร ต้มไปเลยประมาณสัก10 นาทีนะ เหลืองๆอมเขียวๆหน่อยเนี่ยแบบนี้เลยนะฮะนี่แหละราชาการถอนพิษทั้งปวงเลยนะ เวลาดื่มก็ดื่มอุ่นๆนะฮะ รางจืดจะบอกเลยว่าเขาจืดสมชื่อดื่มง่ายมากนะฮะใครจะผสมยาหอมสัก1ช้อนชาก็ได้จะยิ่งดีเลย ราชาการถอนพิษ ใครที่ฉีดวอซอฉีดวักมาไม่ว่า1เข็ม2เข็ม3เข็มแล้วแต่นะฮะที่การดื่มนะให้ดื่มเช้าแก้วเย็นแก้วก่อนอาหาร30นาทีดื่มติดต่อกันเลย3วันนะแสดงว่า6แก้วใช่ไหมดื่มต่อไปเลยนะฮะแล้วก็หยุดเลยฮะแล้วเดือนหน้าค่อยไปทำอันเนี้ยดื่มใหม่นี่คือราชาการถอนพิษทั้งปวงนะพิษสำแดงเดชทั้งหมดเลยไม่ว่าพิษยาฆ่าแมลงฉีดยาฆ่าแมลงเรากินพืชผักที่มียาฆ่าแมลงปนเปื้อนเขาก็จะล้างพิษออกมาหมดเลยนะฮะรางจืดดีนักแล